ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ครับ ไปตามกันต่อครับผมกับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ ในงวดวันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 ครับผม ครับ ลาวพัฒนาก็ได้ออกไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ เลข 6 ตัวครับพี่น้อง 266828 เนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ มาเบิ่งผลงานของบ่าวแหลมครับพี่น้อง ครับ ฟัน 7 ครับพี่น้องครับ 7 นี่เลข 6 ตัว บ่มีจักตัวเลยพี่น้องครับ ตัวฟันเนาะครับเนาะ พี่น้องสังเกตครับผม บ่าวแหลมจะย้ำให้พี่น้อง FC ครับผม ท่านกลับคืนไปย้อนเบิ่งคลิปได้พี่น้องครับ จะรู้ว่าแนวทางที่บ่าวแหลมย้ำมาให้ก็คือ 72 นะครับเนาะ ครับ เลข 72 นี่ให้พี่น้องระมัดระวังก็คือ เวลาที่บ่าวแหลมเลือกฟันผิดตัวเนาะครับเนาะ ครับ เลขจะหลุดทันที แต่ถ้าเลือก 2 ครับพี่น้อง บ่าวแหลมกันไว้ให้ โดยที่แบบเขียนให้เบิ่งพร้อมเนาะครับเนาะ ครับ เขียนเอาไว้ให้นำ เพราะว่าหาเทื่อพี่น้อง FC ครับผม ครับ บ่พากันเขียน หรือว่าบ่พากันเอาเนาะครับเนาะ ครับ 28 ครับพี่น้อง ครับ แล้วที่นี่ครับผม ครับ ตัวเด่นก็คือนะครับเนาะ ครับ เลข 2 ครับผม ครับ ตัวเด่นก็คือเลข 2 ถ้าเลือก 2 ครับผม ตัวฟันจะเป็น 27 ครับผม ตัวกัน 28 29 20 21 ครับผม เป็นหยังคือกันหลายฮอด 21 ครับพี่น้อง ย่านมันมาเลขตัวนี้ครับผม ครับ บ่าวแหลมย่านมาตัวนี้นะครับเนาะ เอา สำหรับงวดนี้ครับผม เข้ามาแล้วครับผม ครับ บ่าวแหลมเชื่อว่ามีพี่น้อง FC โชคหมานกันแน่นอนเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวบ่าวแหลมบ่หมานนำเพิ่นดอก เพราะว่าเป็นคนที่เวลาที่พิจารณาแนวทาง บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนา จัดมันตัวฟันนี่แหละพี่น้อง <laughs> ตัวอื่นนี่บ่ว่ากันเลยแหละ <laughs> จะสิมาบ่มาก็ซ่าง <laughs> เอา ครับผม ครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับ ผู้ติดตามรับชมผลงานบ่าวแหลมครับ มื้อนี้ครับผม ครับ มาตามกันต่อครับพี่น้องกับลาวพัฒนา ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ จะเป็นวันพุธ ครับ สำหรับมื้อนี้เป็นวันพุธครับพี่น้องครับ วันพุธที่ 17 กันยายน 2568 ครับผม ครับ กับลาวพัฒนาครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งชุดวินกันครับผม ครับ สำหรับชุดวินมื้อนี้นะครับเนาะ หลายตัวจักหน่อย บ่อยากเว้าดอกรัฐบาลไทย พี่น้อง FC สิด่าบ่าวแหลมบ่ลงให้ครับ มาเต็มๆ เลย เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะพี่น้อง บ่าวแหลมจะลงต่อเลยครับ หลังจากลงลาวเสร็จจะลงรัฐบาลไทยให้ต่อเลย ค่อยจะสรุปให้พุ้นละ ใกล้ๆ มื้อหวยออก ครับ คิดใหม่ทำใหม่ละ <laughs> บ่ลงให้เสียโอกาสเลย โอ้ย บ่าวแหลม 157 เห็นก็ยังเสียดาย เจ้าของก็บ่ได้เอาครับพี่น้อง จักว่าเป็นจั่งใด ไปแล่นนำแต่พุ้น สูตรปักหลักพุ้นน่ะ เพิ่นก็หลักน้อยหักไปนำกันเบิด <laughs> <laughs> ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ครับ ตัวฟันตัวเด่นนะพี่น้องครับ เลขบ่าวแหลมครับพี่น้องครับ กำลังเดิน กำลังมาเด้อพี่น้องครับ กำลังมา <laughs> เลขเดินดีเด้อครับผม ครับ เลขถือว่าเดินดีกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องเอฟซีก็ระมัดระวังกัน คันเวลามานี่มานำๆ คือกันพี่น้อง เวลาหลุดก็หลุดนำๆ บ่าวแหลมจะเว้าดูแน่นิดหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าครับ พี่น้องบ่ค่อยอยากตามครับ พี่น้องสังเกตครับผม ตัวเด่นที่บ่าวแหลมเด่นให้คือ 32 มื้อนี้ 2 บ่มากะ 3 บ่มากะต้องเป็น 2 เนาะพี่น้องครับ แต่ว่าตัวเลขที่ต้องระวังก็คือครับ พี่น้องสังเกตเบิ่ง พยายามวิน 3 ตัวให้บ่าวแหลมเด้อ ในชุดวินนี่ครับผม ครับ มันก็จะมีเนาะครับเนาะ ครับ จะมีครับ เลขอยู่ในนี่จะมี 157 153 152 ครับ คันวินหน่อยๆ คือบ่าวแหลมสิวินแบบนี้ 157 132 ครับผม แล้วก็ 732 573 ครับผม วินจังซี่บ่าวแหลม เพราะว่ามันหลาย มันวินมาสู่ตัวครับ แต่ว่าวินแบบนี้ก็มาคือกัน ให้ระวัง ที่พี่น้องต้องระวังเลย มันอาจจะบ่มีในนี่ก็คือ 157 573 732 132 ครับพี่น้อง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ จะมีเป็นสี่หางครับผม ครับ อ่ะ บ่าวแหลมจะลงให้ครับผม อ่ะ เบิ่งตัวกันครับพี่น้องเอฟซี สำหรับตัวกันครับผม ตัวกันก็จะมี 33 34 35 ครับผม ครับ เบิ่งง่ายนะครับเนาะ สาสานตาดีอยู่บ่าวแหลมว่าครับ เพราะว่าเป็นคนที่ตัวหนังสือบ่ค่อยงาม เขียนแล้วบ่เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็หาวิธีการเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งกันง่ายๆ ครับผม สำหรับแนวทางครับ เบิ่งเลข 3 ตัวกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะให้สี่หางเนาะครับเนาะ ครับ เลข 3 ตัวให้ไปสี่หาง ก็จะมี 157 ครับ 157 132 732 732 แล้วก็ 573 เอา ในเลข 3 ตัว บ่าวแหลมจะเด่นให้พี่น้องครับผม ครับ มีเด่นให้เด้อครับผม ครับ มีเด่นให้เนาะครับเนาะ จะเด่นให้อยู่ครับผม ครับ อันพ่อกระเทือนจ่งไว้ <laughs> จ่งไว้ที่หยังตัวเดียวสิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะครับ เอาให้มันยังจักหน่อย ครับพี่น้องเอฟซี <laughs> จ่งไว้ตัวเดียวเจ้าก็จ่งเป็นเนาะสิว่าเด้เนาะครับผม ก็คือให้เน้นครับพี่น้อง ให้เน้นก็คือ พี่น้องสังเกตนะครับเนาะครับ เลขตัวแรกก็คือเลข 1 กับเลข 7 ที่เป็นเหมือนหลักร้อยครับพี่น้อง ดังนั้นครับผมให้ระมัดระวังครับ เอา 7 กับ 1 มาเป็นหลักร้อยครับ มันจะมีตัวนี้ก็จะเป็น 735 เนาะครับเนาะ ครับ แต่นี่เฮาจับตามนี้เลยครับ จับแบบในชุดวินให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งกันเนาะครับเนาะ จะได้มองภาพออกครับ ครับผม ครับ สำหรับครับผมตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องก็ระมัดระวังกันเอาไว้นำครับ สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผม อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ รอเบิ่งครับชุดฟันธงครับผม ครับ อันนี้ก็บ่รู้เด้อพี่น้อง <laughs> ว่าจะมาชุดฟันธงหรือจะมาชุดหลักนะครับเนาะ ครับ ซึ่งชุดหลักครับ ต่อไปนี้จะบ่ประมาทครับ จะลงให้ทุกงวด บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาครับ เพราะว่าพลาดมาแล้วครับผม พลาดมาแล้วเสียดายอีหลีครับผม ครับ จะบ่แล่นหน้าแล่นหลัง สูตรแฮงหลายเท่าใดแฮงจับยากครับพี่น้องครับ เอาแบบเข้าคือเข้านะครับเนาะ ฟันขาดๆ ครับ หลุดคือหลุดกันเลยครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะครับเนาะ สุขภาพแข็งแรงครับผม ครับ ช่วงนี้อากาศจะรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงเร็วอีหลี บางมื้อก็แดดฮ้อนครับผม บางมื้อก็ฝนตกคือมื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> เสียงฝนครับ อันนี้คือค่อยลง ก็เลยฟ้าวอัดคลิปครับ ลงให้พี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ ครับ บ่ซั้นครับผม ครับ จะบ่ทันกันเลยแหละครับ เพราะว่ามื้อนี้ครับผม หวยลาวพัฒนาครับ ออกเด้อพี่น้องครับผม กะธรรมดาเนาะครับเนาะ ผู้หมานก็สิโชคดีครับ ต่อเนื่อง ผู้เจ็บตัวก็เจ็บต่อเนื่องครับผม ครับ เรียงมาเลยแหละ เพราะว่ามันติดๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมพารวยขอลาพี่น้องไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม